นะครับก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเซฟเกมแล้วก็ลบเซฟออกนะครับยังไงเดี๋ยวไปดูนะครับอ่ะกดเข้าเกมเลยครับ เอาละเมื่อเข้าเกมมานะครับก็กดไปที่ Single Player เพื่อเข้าเกมเลยนะครับโอเคเลือกแผนที่นะครับอันนี้พี่เล่นไว้แล้วนะครับก็จะมีในส่วนของเซฟอยู่ตรงนี้นะครับเซฟอยู่ตรงนี้เลยนะครับน้องๆเมื่อเข้าเล่นเซฟจะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนโอเคสังเกตตรงนี้ไว้นะครับ ถ้าหากน้องนะครับไม่อยากจะเล่น หรือว่าน้องๆเล่นไปแล้วเบื่อนะครับสร้างตัวละครไม่ถูกใจ อ่ะสมมตินี่น้องสร้างตัวละครเสร็จแล้วเข้าไปเล่นปุ๊บ เนี่ยน้องเข้ามาเล่นปุ๊บ เฮ้ยรู้สึกว่าตัวละครมันไม่ถูกใจนะ อ่ะเนี่ยตัวละครแบบนี้เอ้ยตัวละครตัวนี้ไม่ถูกใจว่ะอยากได้ตัวละครผู้หญิง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูฮะสมมติว่าน้องอยากได้ตัวละครผู้หญิงอ่ะเฮ้ยตัวผู้ชายไม่เหมาะเบื่อแล้วอยากได้ตัวละครผู้หญิงจะทำยังไง กดออกครับ กดไปที่ฟันเฟืองนะครับแล้วกด ออกเกมชึบเมื่อออกมานะครับน้องๆกดไปที่ Single Player กดไปที่แมปที่เราเลือกไว้นะครับแล้วกดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับกดกากบาทออกเลยกดตรงนี้ครับ นี่นะครับแล้วกด accept ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการ delete save ที่เราเล่นไว้ออกนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับทุกคนออกไปแล้ว ออกไปแล้วเห็นเปล่าน้องๆเท่านี้เองนะครับน้องก็จะเข้าไปเริ่มแมปใหม่นะครับโอเคแมปใหม่จะเล่นระดับไหนก็อยู่ที่น้องๆเลือกจะปรับเลยนะ setting พี่การก็สอนไว้แล้วนะครับโอเคเมื่อเลือกแล้วก็ ไป โหลด backup save กดติ๊กไว้ได้เลยนะครับ นี่นะ backup save โอเคกด จึ๊บเข้าเกมต่อฟึบเข้ามาเมื่อกี้เราเป็นตัวผู้ชายใช่ไหมไม่ถูกใจขอเป็นตัวผู้หญิงอ่ะขอเป็นตัวผู้หญิงนะครับก็ปรับสีผิวตามต้องการ เลือกเลยนะครับจะเอาขาวประมาณไหนสีผิวยังไงแล้วแต่น้องๆชอบเลยนะโอเคประมาณนี้ เมื่อกดเสร็จแล้วอ่าเลือกโซนเกิดอ่ะไปเกิดตรงนี้อ่ะกดไป กด ชึบ
Are you the one I've been
ตรงนี้เลยโอเค ไหนดูซิว่าเข้าไปแล้วจะเป็นยังไง อ่าโอเคเหมือนเดิมนะฮะ ยังดูข้อไม้ข้อมืออยู่เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวขอเปิดความสว่างหน่อยแป๊บหนึ่งนะครับต้องรอให้มันแบบ ใช้จังหวะของมันไปก่อนโอเค ฟึบ ปึ๊บ กดตั้งค่าก่อน Option นี่กราฟิก แสงสว่างปรับเยอะๆหน่อยอ่ะโอเค จากนั้นก็กดกากบาทออกได้เลย อ่ะ อ่ะโอเคนี่เข้ามาแล้วนะครับก็จะประมาณนี้เลย อ่าฮะวิ่งดุกดิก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 โอเค เล่นไปสักพักหนึ่งโอเคอยากจะออกแล้วพี่กดออกเกมเพื่อเซฟครับ กดไปที่ฟันเฟืองฮะ ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ กดเลยชึบ กดเซฟเกมตรงนี้ได้เลยครับ จึ๊บ อ่ะเซฟเสร็จแล้วกดออก จึ๊บ กดตรงนี้เหมือนเดิมครับ หลังจากที่กดกระเป๋า กดตรงนี้ แล้วกดอันล่างสุด กดออกเลย จึ๊บ เท่านี้นะครับ เราก็จะออกมาแล้ว ไปดูในส่วนของที่เราเซฟไว้เมื่อกี้ จึ๊บ มันก็จะอยู่ตรงนี้ฮะ ทุกคน นี่ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับ เห็นปะนี่ เมื่อเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นตัวเดิมของเราแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเซฟนะครับ ตัวละครนะ อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเซฟแล้วก็ลบเซฟนะครับ โอเค หวังว่าน้องๆจะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสอนตั้งค่าย่อยเนาะ โอเค เดี๋ยวถ้าใครสนใจอยากจะให้แนะนำในส่วนไหนก็สามารถบอกได้นะครับ ก็จะทำคลิปย่อยแบบนี้ไปให้เรื่อยๆนะครับ โอเค แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ ไปละ ขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับทุกคน